The Destination.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับต้นอ้อนะคะกับรายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทางค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับจุดประทับใจทั่วเมืองไทยของเหล่าคนดังจากหลากหลายวงการค่ะ เป็นประจำนะคะทุกวันอาทิตย์เวลา 11:30 น.เป็นต้นไป ทางช่องสถานีข่าว TNN 24 ค่ะ และวันนี้นะคะ Guest Destination ของเราค่ะนั่นคืออาจารย์สง่าดามาพงศ์และเขานะคะแนะนำให้ต้นอ้อและก็แฟนๆรายการ The Destination ค่ะ มาที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ เอ๊ะอาจารย์สง่าเขาประทับใจอะไรในจังหวัดสมุทรปราการนะ ไปฟังกันเลยค่ะ
อาจารย์สง่า ดามาพงศ์นักวิชาการด้านโภชนาการคนสำคัญของเมืองไทย ผู้ปลุกกระแสคนไทยไร้พุงแม้เข้าสู่วัยเกษียณแต่ก็ยังสดใสแข็งแรง เป็นคนรักสุขภาพแบบนี้ แล้วรักการท่องเที่ยวหรือเปล่าคะ
ไปพักผ่อนเนี่ยผมว่าบางปูจังหวัดสมุทรปราการเป็นพื้นที่ที่มีเสน่ห์มากๆและเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ค่อนข้างจะมีมานมนานละ
I had a dream last night, I didn't know which floor to get off of.
บางปูเสน่ห์ของมันในอดีตจนถึงปัจจุบันคือนกนางนวลที่ปีหนึ่งมันมาแค่ประมาณ 4-5 เดือนเท่านั้นแล้วก็ถ่ายภาพมานกมันเป็นพันๆตัวสีขาวสวยสดงดงามมันเหมือนหิมะหล่นนะนั่นคือเสน่ห์ของบางปูฟาร์มจระเข้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกละนะฮะซึ่งหลายคนมองข้ามเรื่องนี้มากเลยต่างชาติที่เข้ามาประเทศไทยอย่างรัสเซียเนี่ยเข้ามาประเทศไทยเพื่อจะมาดูฟาร์มจระเข้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกมันไม่เห็นแค่ตัวจระเข้แล้วยังมีสัตว์อื่นๆนานาพันธุ์เยอะแยะไปหมดเลยแล้วหลังจากนั้นก็ไปพระสมุทรเจดีย์ก็น่าสนใจหลบหนีความวุ่นวายหลบหนีความรถที่มันติดหลบหนีความเหนื่อยล้าไปพักผ่อนเนี่ยผมว่าบางปูจังหวัดสมุทรปราการเป็นพื้นที่ที่มีเสน่ห์มากๆ
สมุทรปราการหรือเมืองปากน้ำใกล้กรุงเทพแค่เอื้อมค่ะ แต่ว่ามีจุดประทับใจกับเขาเยอะทีเดียวไม่เชื่อตามน้องต้นอ้อไปกันเลยค่ะ
และตอนนี้นะคะต้นอ้อพาคุณผู้ชมค่ะ มาเริ่มต้นกันที่พระสมุทรเจดีย์และที่นี่นะคะก็ถือว่าเป็นของคู่บ้านคู่เมืองประจำจังหวัดสมุทรปราการค่ะ และเดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปดูด้านในดีกว่า ตามมาเลยค่ะ พระสมุทรเจดีย์ค่ะ ขอถ่ายรูปนิดนึงนะคะ พระสมุทรเจดีย์ค่ะ ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ประจำจังหวัดสมุทรปราการเลยค่ะ และที่นี่นะคะก็มักจะมีคนเข้ามาเคารพสักการะบูชาอย่างสม่ำเสมอค่ะ มีคนจำนวนหนึ่งนะคะที่เขาเรียกที่นี่ว่าพระเจดีย์กลางน้ำค่ะคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าพระเจดีย์กลางน้ำต้นอ้อบอกให้ก็ได้ค่ะ แต่เดิมนะคะที่แห่งนี้ค่ะ เป็นเกาะที่มีแม่น้ำล้อมรอบอยู่นะคะ หรือว่ามีน้ำล้อมรอบค่ะ และต่อมาค่ะชายตลิ่งฝั่งขวาแม่น้ำตื้นเขิน ก็เลยงอกออกมาเชื่อมต่อกับเกาะกลางน้ำที่เป็นสถานที่ก่อสร้างพระสมุทรเจดีย์แห่งนี้ค่ะ
For me, only for me. Come to me now and rest your head for just.
ในสมัยแผ่นดินของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยหรือว่ารัชกาลที่ 2 ค่ะ ได้ทรงมองเห็นว่าพื้นที่บริเวณนี้เนี่ยจะเป็นช่องทางที่ข้าศึกสามารถยกทัพมาได้ค่ะ จึงได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สร้างเมืองสมุทรปราการไว้ที่ตำบลปากน้ำและก็ได้สร้างพระมหาเจดีย์ค่ะ ไว้ที่เกาะกลางน้ำแห่งนี้ ซึ่งพระราชทานนามว่าพระสมุทรเจดีย์หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะซึ่งการสร้างนะคะยังไม่ทันเสร็จค่ะพระองค์ทรงเสด็จสวรรคตเสียก่อน ต่อมารัชกาลที่ 3 ค่ะ ได้ทรงสร้างต่อจนสำเร็จค่ะ
ภายในพระสมุทรเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุค่ะ ซึ่งเป็นที่สักการะของคนที่นี่ และมีงานประจำปีทุกปีที่นี่ด้วยค่ะ
การสักการะพระมหาสมุทรเจดีย์นะคะ ในทริปนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อเอาฤกษ์เอาชัย ให้เราได้เดินทางในทริปนี้แบบราบรื่น เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ และต่อไปนะคะ ต้นอ้อจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปยังอีกหนึ่งสถานที่ที่ฮิตมากๆเลย ต้องเป็นที่นี่เลยนั่นคือฟาร์มจระเข้และสวนสัตว์สมุทรปราการค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ข้ามภูเขาลงทะเลหรือที่อยากจะไปไหน ฟ้าแสนกว้างแผ่นดินแสนใหญ่ความงดงามนั้นอยู่หนใด ปลดปล่อยใจ ไปตามความฝันแล้วฉันจะพาเธอบินไปเอง ไปจะไปกับฉัน
เอื้องหลวง สวัสดีค่ะ
แล้วฉันจะพาไป
ไปเที่ยวกับคนที่คุณรัก ไปกับเอื้องหลวงการบินไทย
บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ร่วมกับมหาวิทยาลัยศิลปากร ขอเชิญนักเรียน นิสิต นักศึกษาและผู้สนใจ ร่วมส่งผลงานเข้าประกวด ศิลปกรรมปตท.ครั้งที่ 27 บ้านสีเขียว โลกสีเขียว Green Living Saving the Earth เปิดรับสมัคร 14-17 พฤษภาคมนี้ พิมพ์ระเบียบการและใบสมัครได้ที่ www.pttplc.com หรือ 025371631
สนับสนุนโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย ออกจากพระสมุทรเจดีย์เรามุ่งหน้าไปกันต่อที่ฟาร์มจระเข้และสวนสัตว์สมุทรปราการค่ะ
The murdering.
และตอนนี้นะคะต้นอ้อพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ฟาร์มจระเข้และสวนสัตว์สมุทรปราการแล้วค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปด้านในเนี่ยเราต้องไปซื้อบัตรผ่านทางก่อนนะคะ ตามต้นอ้อมาเลยค่ะ อยู่ด้านนี้จำหน่ายบัตร ได้บัตรมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นพร้อมแล้วที่จะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูด้านในฟาร์มจระเข้และสวนสัตว์สมุทรปราการค่ะ ตามมาเลยค่ะ
ฟาร์มจระเข้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกละ นะฮะซึ่งหลายคนมองข้ามเรื่องนี้มากเลยต่างชาติที่เข้ามาประเทศไทยอย่างรัสเซียเนี่ย เขามาประเทศไทยเพื่อจะมาดูฟาร์มจระเข้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
โอ้โห ด้านหลังต้นอ้อเนี่ย ดูไปดูมาไม่ใช่จระเข้นะ เป็นไดโนเสาร์ มาผิดที่หรือเปล่าเนี่ย
น้องต้นอ้อค่ะ
อ้าว พี่อรุณีอยู่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะพี่อรุณี
สวัสดีค่ะ
พี่อรุณีนะคะ เป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ของฟาร์มจระเข้และสวนสัตว์สมุทรปราการค่ะ จะเป็นผู้นำทางเราแล้วก็จะไปแนะนำนะคะว่าสิ่งที่น่าสนใจในฟาร์มจระเข้และสวนสัตว์สมุทรปราการแห่งนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง
พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ไปค่ะ
คุณผู้ชมพร้อมไหมคะ พร้อมแล้วลุยเลย โอ้โห พี่นีคะ นี่เป็นไข่จระเข้หรือว่าไข่เป็ดกันเนี่ย
ไข่จระเข้ค่ะ
ไข่จระเข้ของจริงเลย
ใช่
อะไรอย่างงี้ไข่ใบนี้จะฟักไหมคะ
อันนี้ไม่ฟักค่ะ ไข่ตัวนี้จะไม่มีเชื้อ อันนี้จะ ให้กับนักท่องเที่ยวสามารถซื้อกลับบ้านทำเป็นเมนูไข่ได้
อ๋อคือเราจะไปทำเป็นไข่ดาว แต่เป็นไข่ดาวจระเข้ไข่เจียวจระเข้
ใช่ ใช่
อ๋อแล้วหรือว่าทำเป็น mix กับส่วนผสมกับการทำอาหารแบบอื่นได้เลย
อื่นๆได้ ได้ค่ะ
บ่อเลี้ยงจระเข้ อันนี้คือเป็นจระเข้ตัวเล็กๆเหรอคะ
อันนี้ก็ไม่กับเล็กไม่ถึงกับเล็กมาก
จระเข้อันนี้คือขนาดนี้ประมาณกี่สัปดาห์ฮะ
อันนี้ ประมาณ 2 ปี 2 ปี
2 ปีแล้วไว้แสดงว่าถ้าเขาเพิ่งคลอดมาเขาจะต้องตัวเล็กมาก
จ้ะ ตัวเล็กประมาณตุ๊กแกได้
ถ้าจระเข้เพิ่งคลอดเนี่ยจะตัวเล็กประมาณตุ๊กแก ก็ตัวประมาณแค่นี้เองนะคะ อ๋อแล้วเขานี่คืออันนี้คือ2 ปีแล้วนี่2 ปี
น้องต้นอ้ออย่ายื่นมือเข้าไปลึกนะคะ
อ๋อเหรอคะ ยื่นมือเข้าไปไม่ได้นะเพราะว่าจระเข้จะกระโดดได้เหรอ
ถูกต้องค่ะ
กระโดดมันงับเลยเหรอคะ
ใช่
อุ้ยนั่นแสดงว่าคือถ้าเราอ๋อนี่ไงเขาบอกไว้อยู่นะคะห้ามยื่นมือลงไปในบ่อจระเข้จะเกิดอันตราย เพราะฉะนั้นเราก็รู้ได้อย่างนี้
เกือบไปแล้วค่ะน้องต้นอ้อ คุณผู้ชมก็ระวังด้วยนะคะ
อ๋อด้านนี้นี่จะเป็นการจำลองรังไข่ของจระเข้คือเวลาที่เขาแบบถึงเวลาที่เขาจะต้องวางไข่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่
ส่วนใหญ่เขาจะไปวางไข่กันที่ไหนอะคะ
ที่พื้นดินและ
พื้นดินคือขึ้นมาจากน้ำมาวางที่พื้นดิน
ใช่ค่ะบนบกอย่างนี้แหละ
อ๋อนี่คือแล้วทำไมดูเป็นแบบต้องเป็นหลุมๆแบบนี้เหรอคะหรือว่า
ค่ะ เขาก็จะใช้อุ้งเท้าของเขาเนี่ยเขี่ยให้เป็นหลุมเป็นหลุมแล้วเขาก็จะวาง พอวางแล้วเขาก็จะเอาพวกหญ้าฟางหญ้าแห้งที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ยกบ
ปิดไว้อำพรางไม่ให้ใค่รมาขโมยไข่เขานะ
ใช ใช่ใช่แล้ว
อ๋อแล้วอย่างนี้ครั้งหนึ่งเขาจะวางไข่ประมาณกี่ฟองคะ
ก็ถ้าเพาะแม่พันธุ์สมบูรณ์จริงๆนะคะก็อยู่ที่
ค่ะ
60-70 ฟอง
โอ้โหต่อตัว ต่อครั้ง
ก็ใช่
เยอะมากเลย60-70 ฟอง ต่อไปพี่ดีจะพาต้นอ้อไปดูอะไรคะ
จะพาไปดูอีกชนิดหนึ่ง
เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง
อีกสายพันธุ์หนึ่งของจระเข้
นั่นคือ
ตะโขง
ตะโขงความแตกต่างของตะโขงกับจระเข้นี่ รูปร่างมันแตกต่างไงบ้างคะ
มีแน่นอนแต่เดี๋ยวให้น้องต้นอ้อ
ไปสังเกตเหรอคะ
ไปสังเกตแล้วบอกแล้วกันค่ะว่าแตกต่างกันยังไงกับจระเข้
ต้นอ้อดูหน้าตาแล้ว ปากค่อนข้างแหลมมาก ปากแหลมแล้วปากไม่เท่ากันด้วย บางตัวปากไม่เท่ากันด้วยค่ะพี่นี
อันนั้นเกิดจากการสู้รบกันเองค่ะ
แสดงว่าด้านนี้คือตะโขง
ตะโขง
เพราะว่าลักษณะปากจะแหลม
ปากเขาจะแหลมค่ะแล้วสีผิวจะค่อนข้างแตกต่างกับจระเข้
อ๋อ คือสีผิวนี่ดูค่อนข้างที่จะเหมือนเข้มกว่าไหมคะ
ใช่เข้มแล้วลายด้วยจะไม่เหมือนกันกับจระเข้
ลาย อ๋อ แล้วต่อไปเราไปดูอะไรดีคะพี่นี
ไปค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูจระเข้ใหญ่
ว้าวจระเข้ตัวใหญ่ที่มีขนาด7 เมตร
ใช่ค่ะใหญ่ที่สุดในโลก
ใหญ่ที่สุดในโลกแสดงว่าตัวนี้นี่ได้ลง Guinness Book ด้วย
ถูกต้องค่ะ
ว้าวเห็นบอกว่าตัวนี้จะมีชื่อด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคือเจ้าใหญ่
ชื่อว่าอะไรคะ เจ้าใหญ่โอ้โหชื่อนี่สงสัยจะใหญ่สมชื่อเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูเลยดีกว่าค่ะพี่นีไปค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
โอ้โห คุณผู้ชมคะ จระเข้ตัวใหญ่มากคือบ่อนี้แสดงว่าเป็นบ่อเลี้ยงจระเข้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยถูกต้องไหมคะพี่นี
ค่ะ
อันนี้คือเป็นโซนที่ใหญ่สุด
บ่อนี้จะมีเจ้าใหญ่
อ๋อมีเจ้าใหญ่ที่พี่นีบอกว่าตัวขนาดประมาณ7 เมตร แต่ว่าเจ้าใหญ่เนี่ยถ้าทางจะหายากไหมคะพี่ ไม่รู้
สงสัยจะซ่อนค่ะหาไม่เจอเหมือนกันค่ะว่าอยู่ตรงไหน
แต่คือใหญ่ใหญ่ที่สุดใหญ่กว่าที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คือใหญ่ที่สุดเลย
ใช่แล้วจะอยู่ในบ่อนี้
อ๋อแต่คือที่เห็นขนาดนี้ก็ถือว่าใหญ่แล้วนะคะ
ก็ใหญ่
แต่เจ้าใหญ่เนี่ยใหญ่กว่านี้อีก และจระเข้ที่อยู่ในบ่อนี้เนี่ยอายุประมาณเท่าไหร่บ้างคะพี่นี
ในนี้เหรอคะก็จะมีตั้งแต่20ปีขึ้นไป
20 ปีขึ้นไป
ค่ะจนถึงราวๆอยู่ที่40ปีได้ในนี้
โอ้โหนั่นแสดงว่าเจ้าใหญ่นี่คืออายุประมาณ
38-39 ปีแล้วล่ะค่ะ
38-39 ปีก็คือถือว่าเกือบจะแก่ที่สุดในนี้แล้ว
ใช่
อันนี้คือที่ซื้ออาหารให้จระเข้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
เท่าไหร่คะ ตัวนี้เลยนะคะเราจะเอาตัวนี้ค่ะไปให้อาหารจระเข้ไปโอ้โหนี่แค่20 บาทเลยเหรอเนี่ยอ๋อไม่ใช่เหรอเอาไปดูว่าตัวนี้ พี่นี่คะคือทำไมถึงต้อง ผูกเชือกมีไม้ห้อยแล้วถึงจะให้อาหารจระเข้แบบนี้ได้คะ
เรามีการให้อาหารจระเข้อยู่2อย่าง
ค่ะ
ก็คืออย่างแรกการให้อาหารโดยการโยน
อ๋อคือใช้อาหารแล้วก็โยนไปเลย
โยนเลยค่ะ
ลงน้ำไปเลย
ใช่
ค่ะ
และอีกอย่างก็คือแบบนี้ ที่เราใช้เหยื่อผูกที่ ปลายเชือกไปมาอันนี้
อ๋อ
แล้วก็ทำเป็นการตกจระเข้
เหมือนให้อาหารจระเข้เหมือนคล้ายๆตกปลาแบบนั้นเลย
ใช่แบบนั้นค่ะแล้วเราก็ใช้เหยื่อตรงนี้ล่อเพื่อให้จระเข้กระโดด
เอาละค่ะ นักล่าจระเข้สาวมาแล้ว
เราจะสู้กับจระเข้ไอ้ยะ ตัวใหญ่ด้วย อ้ายตัวใหญ่ด้วย โอ้โห มาสุดพลังไก่เอ้ย โอ้โห สุดยอดมากการให้อาหารจระเข้ตื่นเต้นมากนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสีสันนะคะในการให้อาหารจระเข้ปกติแล้วเนี่ยคือโยนให้เฉยๆเนี่ยมันธรรมดาไปละพี่นี่คะเดี๋ยวต่อไปเราจะไปที่ไหนกันต่อคะ
ไปชมการแสดงโชว์จับจระเข้
โชว์จับจระเข้ คนจับจระเข้เลยเหรอคะ
ใช่
ไปดูดีกว่าการแสดงนี้รับรองว่าตื่นเต้นกว่านี้แน่นอนค่ะตามมาเลยค่ะ และตอนนี้นะคะพี่นีก็พาต้นอ้อค่ะมาอยู่ที่โซนของโชว์จับจระเข้ พี่นีคะจระเข้ที่นำมาโชว์ในนี้นี่ต้องผ่านการฝึกฝนไหมคะหรือว่าสามารถมาโชว์ได้ทุกตัวเลย
เรียกว่าเอามาโชว์ได้แทบทุกตัว
โอ้ยลงเข้าไป เฮ้ยลงเข้าไปในปากจระเข้ได้เลยอ่ะผ่านลิ้นนะคะคุณผู้ชม จบเรียบร้อยค่ะ และตอนนี้นะคะต้องพักความตื่นเต้นไว้สักพักหนึ่งค่ะเพราะว่าอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะเมื่อคุณมาที่ฟาร์มจระเข้และสวนสัตว์สมุทรปราการแห่งนี้แล้วเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนั่นคือการถ่ายภาพร่วมกับสัตว์ต่างๆค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีสัตว์อะไรให้เราได้ถ่ายภาพร่วมบ้าง พี่คะ หนูโอเคกับงูแค่นี้สวัสดีค่ะ พี่คะ อ๋อหนูเอาออกไม่ได้ Help me please. Oh my god. Help me please. ขอบพระคุณอย่างสูง
ถ่ายรูปกับสารพัดสัตว์ แต่เอ๊ะ น้องต้นอ้อประทับใจตัวไหนที่สุด หรือจะเป็นเจ้างูตัวเหลือง
เพื่อแทนคำขอบคุณนะคะอันยิ่งใหญ่มากๆต้นอ้อมีของที่ระลึกมามอบให้พี่นีด้วยนะคะเป็นเสื้อยืดจากรายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทางมามอบให้กับพี่นีด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่นีมากนะคะ
ค่ะ
หลังจากที่เมื่อสักครู่นี้นะคะต้นอ้อพาคุณผู้ชมค่ะไปสัมผัสกับความตื่นเต้นความเร้าใจนะคะกิจกรรมต่างๆมากมายค่ะที่ฟาร์มจระเข้และสวนสัตว์สมุทรปราการเรียบร้อยแล้วตอนนี้ค่ะต้นอ้อพาคุณผู้ชมนะคะมายังจุดประทับใจที่ปลายทางอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจค่ะที่อาจารย์สง่าได้แนะนำให้เรามาในวันนี้นั่นคือสถานตากอากาศบางปูนั่นเองค่ะ ที่ต้นอ้อยืนอยู่ตรงนี้นะคะและสิ่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เป็นแท่นอนุสรณ์สถานแห่งประวัติศาสตร์ค่ะครั้งที่ญี่ปุ่นยกพลขึ้นบกเป็นการรำลึกถึงประวัติศาสตร์นะคะสงครามมหาเอเชียบุรพาในวันที่ 8 ธันวาคม พุทธศักราช 2484 ค่ะ และสิ่งที่น่าสนใจของที่นี่อีกอย่างหนึ่งนะคะนั่นก็คือสะพานสุขตาค่ะอยู่ด้านหลังของต้นอ้อแล้ว ซึ่งสะพานแห่งนี้นะคะจะเป็นสะพานปูนที่สร้างยื่นออกไปในทะเลประมาณ 500 เมตรค่ะ สะพานแห่งนี้นะคะจะเป็นจุดดูนก และก็เป็นจุดที่ใช้ชมพระอาทิตย์ตกดินที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งมากๆเลย ส่วนปลายสุดของสะพานค่ะ จะเป็นศาลาสุขใจ ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ รวมไปถึงแหล่งพักผ่อนหย่อนใจที่น่าสนใจมากค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวตามต้นอ้อเข้าไปด้านในเลยดีกว่าค่ะ
I got the dynamo of volition, the pole position, automatic transmission with low emissions. I'm a brand new addition to the old edition with the love unconditional.
ซึ่งสิ่งที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะคะที่อาจารย์สง่าได้บอกต้นอ้อไว้นั่นก็คือการมาชมแล้วก็ให้อาหารฝูงนกนางนวลที่มีเยอะมากๆขนาดนี้เลยค่ะ โอ้โห และนกนางนวลที่นี่นะคะเขาอพยพมาจากความหนาวเย็น เดินทางมาไกลมากๆค่ะ เป็นระยะทางถึง 3,000 ไมล์จากแหล่งอาศัยของเขาค่ะ
Live high, live mighty, live righteously.
ช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่าสองข้างทางของสะพานสุขตาแห่งนี้ค่ะ จะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวเต็มไปหมดเลยตลอดสะพานเลยค่ะ เพราะว่าเขานะคะจะมาชมความน่ารักแล้วก็มาให้อาหารฝูงนกนางนวลที่น่ารักแบบนี้แล้วก็เยอะขนาดนี้เลย ซึ่งอาหารสำหรับนกนางนวลที่นี่นะคะ จะเป็นมันไก่ทอดค่ะ แล้วก็เป็นกากหมูแบบนี้ค่ะ การให้อาหารนกนางนวลที่นี่นะคะ ไม่ธรรมดาด้วย ไม่ใช่ว่าจะยื่นถาดนี้ไปให้นกนางนวลกินไม่ได้ค่ะ หรือว่าจะไปโปรยลงที่พื้นก็ไม่ได้เหมือนกันค่ะ การให้อาหารนกนางนวลที่นี่จะต้องทำแบบนี้นะคะ อาบ <laughs> ไม่ใช่ หลอกนกนางนวลก่อน <laughs> พร้อมนะคะ แบบนี้โยนไปที่อากาศเลย
นกนางนวลเหล่านี้อพยพหนีอากาศหนาวมาอยู่เมืองไทยในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนเมษายนค่ะ
หลังจากที่ต้นอ้อนะคะให้อาหารนกนางนวลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ท้องต้นอ้อก็เริ่มหิวแล้วล่ะค่ะ ต้องไปให้อาหารตัวเองบ้างแล้ว อ้าวเราไม่ใช่นกนางนวลนะคะ ต้นอ้อจะไปที่ร้านศาลาสุขใจค่ะ หลังคาสีม่วงๆอยู่ปลายสะพานสุขตาเลย เห็นไหมคะ ไปกันเลยค่ะ
I watch you watching the twilight behind the telephone lines with nothing to prove or to assume.
และตอนนี้นะคะต้นอ้อก็มาถึงด้านหน้าร้านอาหารศาลาสุขใจแล้วล่ะค่ะ ด้านในนะคะเขาก็จะมีทั้งห้องอาหาร มีห้องสัมมนา มีห้องจัดเลี้ยง ใครนะคะที่จะมาสัมมนาหรือว่ามาจัดเลี้ยงที่นี่ก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ ตามต้นอ้อมาเลยดีกว่าด้านในหิวแล้วค่ะ
จะถามว่าอาหารที่บางปูอร่อย ผมเชียร์สุดๆเลย ทหารเรือเขาทำนะฮะเป็นภัตตาคารที่ เชื่อถือได้
กลิ่นอาหารโชยมาเตะจมูกต้นอ้อมากเลย ขออนุญาตรับประทานอาหารก่อนนะคะ หอยหลอดผัดชา และนี่นะคะก็เป็นปูไข่หลนค่ะ ซึ่งเป็นเมนูแนะนำของที่นี่ด้วย และต้นอ้อขอบอกว่าอร่อยจริงๆ ถ้ามาแล้วเนี่ยต้องสั่งนะ ปูไข่หลน
So fine that I really wanna make you mine. I say you look so fine that I really wanna make you mine.
เราต้องขอบคุณนะคะ Guest Destination ของเราในวันนี้ด้วยนะคะคืออาจารย์สง่าดามาพงศ์ค่ะ ที่แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ให้ต้นอ้อมาเที่ยวแบบเต็มที่สุดๆเลยนะคะ อาหารอร่อยบรรยากาศดี สถานที่ท่องเที่ยวมากมายค่ะ คุ้มค่าที่สุดเลย วันนี้ก็ต้องทานอาหารต่อแล้วค่ะ
การไปเที่ยวแล้วเราไปหาร้านสักร้านหนึ่งที่มีชื่อเสียงในที่แห่งนั้น และเป็นอาหารที่อร่อยราคาไม่แพง ผมว่ามันเป็นความสุขอย่างหนึ่ง
วันนี้น่าเสียดายนะคะ รายการ The Destination หมดเวลาลงแล้วค่ะต้นอ้อขอลาคุณผู้ชมนะคะ ไปพร้อมกับภาพบรรยากาศร่มรื่นลมเย็นสบายแบบนี้ริมทะเล แล้วก็มีนกนางนวลนะคะที่เยอะมากๆเลยตอนนี้บินว่อนทั่วท้องฟ้าเลยค่ะ และคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะกลับมาพบกับต้นอ้อและรายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทาง รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสจุดประทับใจทั่วเมืองไทย ของเหล่าคนดังจากหลากหลายวงการ ทางช่องสถานีข่าว TNN 24 ทุกวันอาทิตย์เวลา 11:30 น.เป็นต้นไปค่ะ วันนี้ต้นอ้อลาคุณผู้ชมไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ในที่สุดทั้งหมดที่ไปนั้นมันมีอีกหลายแห่งที่ตัวเองไปแต่อยากจะขอบอกว่า นั่นแหละครับคือประเทศไทยที่มันมีความสวยงามที่สุดในโลก ที่คนไทยหลายคนมองข้าม ที่หลายคนไทยหลายคนนั้นเนี่ย ไปเที่ยวเมืองไทยไม่ทั่วแต่กระโดดไปเที่ยวต่างประเทศ ผมอยากจะขอเชิญชวนนะครับว่าเมืองไทยเป็นเมืองที่สวรรค์ของนักท่องเที่ยวมากที่สุดในโลกในมุมมองตัวเองที่เดินทางไปเกือบรอบโลกมาแล้ว
The Destination.